วัดสุทธิวรารามดูแลตั้งแต่คัดกรองพักอาศัยส่งต่อเผาที่วัดช่วงนี้ก็เผาเกือบทุกวันโยมไม่ทิ้งพระในช่วงที่สุขสบายและพอเมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้พระก็ไม่ทิ้งโยมแบบเดียวกัน
รับแจ้งผู้ป่วยภายในหมู่บ้านดีเค28ถนนพระยา
ขอเจริญพรอาตมาพระสุธีรัตนบัณฑิตเจ้าวาดวัดสุทธิวรารามกรุงเทพมหานคร จากที่ตัวเลขของผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นทางวัดแล้วก็ของคณะสงฆ์ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมีจุดที่ช่วยเหลือประชาชนบวกกับโรงพยาบาลหลายแห่งผู้ป่วยล้นแล้วก็ไม่มีเตียงรองรับจึงเปิดโครงการนี้ที่ต้องการช่วยเหลือประชาชนในการที่จะเป็นศูนย์กักตัวไม่ให้คนในครอบครัวติดเชื้อเพิ่มขึ้นเพื่อที่จะมาอยู่ที่วัดแล้วก็ลดภาระการติดเชื้อลงซึ่งโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนจากทั้งภาครัฐแล้วก็ของคณะสงฆ์ การที่วัดเข้ามาดูแลตรงนี้ก็คือเราได้ดูแลญาติโยมในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงให้ได้มีที่พึ่งโดยปกติเราถือว่าวัดพึ่งชุมชนชุมชนก็ต้องมาพึ่งกับวัดได้เหมือนกันหลังจากที่เราคิดว่าเราจะสร้างสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วเนี่ยก็ประสานไปยังสำนักงานเขตของเขตสาทรว่าเราจะสามารถเป็น Community Isolation ได้หรือไม่ขั้นที่2ก็ไปหาโรงพยาบาลที่คอยมาดูแลในฐานะที่ปรึกษาแล้วก็ส่งทีมแพทย์พยาบาลมาดูแลก็ได้โรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์มาคอยดูแลหลังจากนั้นทั้งวัดทั้งเขตทั้งโรงพยาบาลแล้วก็ตัวแทนชุมชนมาคุยกันว่าเราจะจัดการระบบแบบนี้อย่างไรก็ออกมาเป็น3ระบบ การจัดการเรื่องพื้นที่สถานที่วัดกับเขตก็ร่วมมือกันมาดำเนินการเพื่อปรับเป็นสถานที่รองรับในการที่จะเตรียมผู้คนตั้งกล้องวงจรปิดทำเตียงผู้ป่วยวางระบบการเฝ้ารักษาระวังความปลอดภัยถัดมาระบบที่2ก็คือระบบการดูแลผู้ป่วยโรงพยาบาลจะเป็นผู้วางระบบนับตั้งแต่การคัดกรองผู้ป่วยการดูแลรักษายันไปถึงการส่งกลับถ้าผู้ป่วยหายไข้แล้วแต่ก็ถ้าหากว่าผู้ป่วยสีเขียวเกิดเข้าสู่ภาวะสีเหลืองคือออกซิเจนต่ำลงก็จะดูแลระบบฉุกเฉินนิดหน่อยเพื่อที่ส่งต่อไปโรงพยาบาลใหญ่ส่วนขั้นที่3ก็คือเรื่องของการบำรุงดูแลข้าวเรื่องน้ำของทีมแพทย์พยาบาลทีมจิตอาสารวมทั้งการลงไปช่วยดูแลชุมชนบริเวณใกล้เคียงอันนี้วัดจะเป็นเจ้าภาพดูแลเป็นหลักโดยอาศัยเงินจากการบริจาคของญาติโยมส่วนหนึ่งแล้วก็ของวัดส่วนหนึ่งมาผสมผสานกันเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าที่นี่รับเต็ม100 กว่าเตียงการดูแลรักษาก็จะเป็นไปการดูแลในการจัดการศพมี2ส่วนส่วนที่1คือผู้ป่วยที่พอมีกำลังทุนเขาก็บริจาคตามกำลังศรัทธาแต่อีกส่วนหนึ่งไม่มี ปัจจัยในการที่จะมาช่วยค่าน้ำมันหรือค่าโน่นค่านี่ทางวัดก็ดูแลให้ที่ผ่านมาก็รับประมาณ20รายตั้งแต่เกิดครั้งแรกเมื่อปีที่แล้วยันถึงปัจจุบันเนี่ยช่วงนี้ก็ค่อนข้างเยอะเผาเกือบทุกวันโดยภาพรวมเนี่ยก็ถือว่าวัดสุทธิวรารามร่วมกับภาครัฐภาคเอกชนในพื้นที่เนี่ยดูแลตั้งแต่คัดกรองผู้ป่วยพักอาศัยส่งต่อและเสียชีวิตก็กลับมาเผาที่วัด การฟื้นฟูทางด้านจิตใจเนี่ยยังไงวัดเป็นที่พึ่งอยู่แล้วในท้ายที่สุดเนี่ยการมีสติเป็นเรื่องสำคัญวิกฤตการณ์เนี่ยพวกเราเจอกันในทุกรูปแบบไม่ว่าวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจวิกฤตการณ์ทางโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีความทุกข์เกิดขึ้นสิ่งที่พระพุทธองค์ได้ให้หลักการเอาไว้คือการมีสติดูแลตนเองแล้วก็สังคมร่วมกันอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีสติมั่นคงกับมันแล้วปัญญาก็จะเกิดขึ้น ที่เราถือก็คือ โยมไม่ทิ้งพระในช่วงที่สุขสบายและพอเมื่อเกิดวิกฤตแบบนี้พระก็ไม่ทิ้งโยมแบบเดียวกันขออนุโมทนา